โอ้ลมค่ะผม ลูกค้าได้ไปก็จะเป็นสลักแบบนี้นะคะ ขั้นตอนใส่ยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกซ่องผานค่ะ ล็อกบ่ให้ขยับได้นั่นจะล็อกอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ คือบ่ให้ข้อของเอวอ่อนเฮาขยับได้ วิธีใส่แบบนี้เด้อ นี่ หันทางนี้ออก ค่ะ หันทางนี้ออก เอาสุกเข้านี่ ใส่ข้างบนเด้อค่ะ สลักของเต้ ใส่ข้างบนบ่แม่นมาใส่ข้างล่างใต้ซ่องผานเฮาเด้เอาใส่ข้างบนค่ะ ข้างล่างมันก็จะเป็นใส่ผานคือเก่าโดยปกติของผานไถที่เฮาใส่ประจำข้างล่างก็ใส่ เป็นซ่องผานเฮาคือเก่าไอ้เป็นผานเป็นบูทผานตัวของผานน่ะนะแต่ว่าของเต้เฮาจะใส่ข้างบนจังซี่ค่ะ ใส่ด้านบนแบบนี้เด้อ ก็ประมาณนี้ค่ะ เจ้านี่มาจาก สกลนครนะรับเอง เสร็จเรียบร้อยในการประกอบชุดนั่งขับรถไถเดินตามฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YouTube ในแอป TikTok ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ หนึ่งชุดค่ะวันนี้ช่วงนี้งานก็เริ่มจะเบาบางลงอาจจะเป็นงานตัวอื่นเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้การไอ พี่น้องเพิ่นชาวนาเพิ่นเฮ็ดคือแล้วหน้าแล้วนะคะยังแต่สิเกี่ยวพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
มาฟังตอนท้าวสีทนนำเอานางมโนรา ท้าวสีทนกับนางมโนราสิได้อยู่นำกันบ่ฟังยาวเป็นก่อนกันแล้วกันครับ ตอนนี้สิจบคำตานป้าแน่นอโดนนั้นลงบันฝ่าฟังบ่ห่วงหลังห่วงหน้า ห่วงหน้าบ่าเท่าเลี้ยงไว้มาเดี๋ยวได้หยิบตามจะบะคันไปนั่นเดือละให้ทันเวลาให้ทันเวลาห่วงน้องนางน้องสองคนเอาพ่อเมียเคียงข้างมาโนลานางทิมไอ้บางปล่อยบ่เห็นหน้าดัดหน่อยตายมวยอีหลี มิ่งมิตรก็เมียขวัญของพี่มิ่งมิตรก็เมียขวัญของพี่ปานชนีสิอยู่หนใด สีทนเอ๋ยคงตายถ้าไม่ได้เห็นหน้ามโนราเอ๋ยเคยรักกัน รักเหลือเกินน้องพี่แต่ก็มีทำให้เราสองให้เราสองต้องลาจากกันมโนราน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปละไม่ได้ไว้วัน อันตรายพี่ภัยขวางกันจะปัดปันขอให้พี่นั้นให้พี่นั้นได้จะเจอ มโนราน้องจะอยู่ไหน พี่จะไปตามเจ้ากลับมารำพึงคิดถึงใบหน้าตัวเอ๋ยตัวข้าซึ่งมีเวรกรรมตัวเอ๋ยตัวข้าซึ่งมีเวรกรรมผู้กรรมยังไข่สีทนแต่เก่ากรรมยังไข่สีทนแต่เก่ามโนราจำเจ้าจะไกลข้างห่างนี้ในสัตว์นี้ขั้นพี่บ่เห็นนางบ่กลับหัวปางแน่จริงจริงหน้าตายดับหน้าสีทนบาบาตายดับหน้าสีทนบาบาบ่เห็นหน้าตัดหน่อยโตไข่บ่ยอมพี่นี่พร้อมที่สีล้วนตำตีนพี่นี่พร้อมที่สีล้วนตำจีนขอถวายชีวิตเพื่อมโนลาหน่อย อาหารแม่กายนั้นเนื้อมาถึงตอนนี้ข้าเวลาพบคำสนทยายำคำกะบาเท่าเรานอนบ่ตอนหูเศร้าเดินปาลาถึงเท้าดันเดือนอนกึบคนเดียวแม่นคนเดียวลาอยู่ในกลางดาวเขานั้นเดือถึงอินทรีจะมานามาได้ดงใหญ่ไปหากินเต้าของเต้าของในมาเขาสู่หังหยุดพักยังฟังเบิ่งคำจานกยักพาแม่นกันโสลามาถึงยำเศร้าต่อไปกินเนื้อไปกินเนื้อเนื้อเด่นกันใหญ่ของหัวควายแม่นต้องได้เรือไปแก้เฮาได้ยินนกแม่นกะเบาเท่าเอาดีใจขยับไปหานกขยับไปหานกขยับไปหานกพี่ตายไปตามกกไม่คือไปก็สั่นคนดินสีใหญ่ได้หันเดือไว้นั้นเดือนั้นเดือได้หันเดือเวลาหุงเสา หุงเสาสีเจ้าเปิ้นบิน เอาวินี่แม่เท่าหันเดือละว่าติ่งบอนดินก็ปีกกินสีใดเวลาพอดีกะโนละบินถึงเท่าไปเสาต้นไม้สามเมืองกวางใหญ่เสาต้นไม้สามเมืองกวางใหญ่บอนหันเดือกับอีต้นไม้ริมน้ำฟังซ้อนละบ่หยุดสอกคนหยุดสอกคนก่อไตตามติ่งขยะละไปถึงที่ปะเตียวหาบางนี่หนีไปสนในสาโนดาปนีจักเก้ากำพญาเจ้าสั่งคำตัดสั่งกำปุ่งมูอินทรีตัดสั่งกำปุ่งมูอินทรีได้เวลาพอดีเขาถอดเป็นเตรียมพร้อมที่ยอมือน้อมอธิษฐานกายอันถอดหันเดือแหวนลงคูน้ำคูน้ำไปตาจองสองแล สาธุเด้อขั้นแม่นบุญคู่แต่แหวนด่วนถึงนาง สุบลงกลางนิ้วมือบัดอาบสีสองล่างความมานางขัดลามโนลาส่งอาบนางเลยทราบเหตุพอว่าต้นอายว่าด่วนเคืองสีลงเดินสำก่อน แล้ว เอาบัดนี้ต่ำว่าใจนั่งตึงเพราะเห็นแว่นจำได้แม่นแว่นมันแล่นเลี้ยวๆลงสวมนิ้วกระดังไม้ หูคักแน่ว่าไอ้สีทนด่วนตามมาบอกสนมเสีย นาแต่งเตรียมมีของใส่ จัดสบายเพผ้าผู้สาไปให้นุ่งเสื้อสีทนทอนเท้านี่มาเข้าว่าสู่เมืองแต่ยังเครื่องใจท่านพญาเมืองผู้เป็นพอดีนอยันเข้ามาหลอกลอยหลงเลวเลี่ยมกล พันกยุดซอคนนอกเลี่ยมไม่เจ็ดนางให้ว่าจัดอาหารเสียงสิงผ้าเขาเอามาวางรวมไว้สีทนเลือกเบิงขั้นบุญเติงจังสิได้ผ้าเขามิงมาโน โอ้ ย โอ้ยเด้นอ เท้ากะโสสุดสิ้นในใจเท้าอุกอัง สาธุเด้อ สาธุเด้อ เตชะบุญแต่ครั้งข้าวกี่ได้ร่วมกัน มีหลายอันพญาทานในสีทนลองเสียง เท้าก็จับถืกต้องของน้องดังหมาย เทื่อสุดท้ายกันมันบังตา ให้เจ็ดนางปนิ้วไม้แก่สีทนเท้า กล่าวถึงอินทาเจ้าปลอมแปลงเข้ามาซอย ข้าสีทนได้เป็นคู่นาฏน้อยมโนรานี่ดังหวัง ท้าวโกสีพักยังกับเพศแปลงกาย เป็นแมลงวันทองไต่ตอมนิ้วมือน้อง สีทนมองแล้วแมงวันประหลาดต่าง บุญเป็นคู่กับนาง เลยเราจับถืกต้องมือน้องกะดังหมาย โอ้ยเด้นอมโนราพอเปิดมันเห็นอ้ายโผกอดเข้าหากัน เสียงดนตรีละงมงันปีละบำลำปอน เสียงกลองกองมโหรีเสพกล่อม สองผัวเมียยืนกอดกันล้อม อ้อมเทิงให้ว่าหำให้ ว่ามโนเอ้ย โอ้โอ้โอ้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า ประกอบชุดนั่งขับรถไถเดินตาม ไว้รอพี่น้องจากสกลนครรับเองที่บ้านหนึ่งชุดค่ะ วันนี้ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางเพจคนเฝ้าไร่ เฟซบุ๊กช่างปาวคนเฝ้าไร่ หรือว่ายูทูบคนเฝ้าไร่ แล้วก็ในแอปต๊อกต็อกค่ะ คนเฝ้าไร่ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง สนใจสินค้าชิ้นใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ เรารับสั่งทำนะคะ บ่ว่าสิเป็นล้อใหญ่ล้อโต หรือว่าจะเป็นขุบซิ่ง ล้อตะขาบจิ๋ว ทุกอย่างอะค่ะ สาลี่ รับสั่งทำค่ะ ขอแต่พี่น้องสั่งมา มีแบบมา ช่างปาวจะทำให้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้นำเด้อ สวัสดีค่ะ